สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเราครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CBR 650R นะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 2019 นะครับสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงมาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนครับมาชมเลยครับผมมา เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะอยู่ที่ 14,133 กิโลเมตรแท้นะครับหัวโช้คเดิมสวยให้ดูก่อน แผงคอบนเดิมสวยครับไม่มีรอยนะฮะประกับไฟฟ้าตัวหนังสือไม่มีละลางนะครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มปลายแฮนด์เดิมมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ เป็นงาน CNC สีทองครับผมไม่มีคดไม่มีงอครับกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีผุพองครับประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีละลางครับผมชุดครอบถังสีถังเดิมครับเป็นสีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินด้านๆแบบนี้เลยนะฮะสติ๊กเกอร์ warning สติ๊กเกอร์กันถังจาก DMV มีมาให้ครบครับเบาะนั่งเบาะซ้อนเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูครับไฟลิ่งด้านท้ายเดิมครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ ด้านหน้าเป็นชิวหน้าแต่งนะครับนี่เป็นชิวหน้าแต่งนะครับแล้วก็นี่ครับมีอุปกจกแต่งงาน CNC สีทองด้วยเช่นเดียวกันโคมไฟหน้าเดิมเป็นแบบ Full LED ครับผม มีต้องบอกว่าเป็นรอยน้อยมากๆนะครับเป็นรอยหินน้อยมากนะครับบังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวนะฮะ ยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์ครับ 14,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนครับขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะฮะ กระบอกโช้คล่างนะครับไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์ด้านหน้าเดิมๆนะครับจากนิชชินคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะครับ คอท่อเดิมสวยครับไม่มีบุบกระแทกนะฮะอกล่างแนบสนิทชิดทุกจุดแฟริ่งฝั่งขวา ไม่มีถลอกไม่มีรอยล้มล้มแปะสติ๊กเกอร์เต็มทุกจุดครับฝาวาล์วเดิมสวยไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวไม่เคยเปิดนะฮะ แขนเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มล้มแปะเมื่อกี้ลืมบอกไปคันนี้มาพร้อมประกันล้มแต่งตรงรุ่นนะฮะแบบนี้เลยขาที่เบรกหลังครับไม่คดไม่งอนะครับพักเท้าไม่มีแตกหักนะครับคันนี้มาพร้อมท่อแต่งทรง Akrapovic แต่ว่าเป็นงานเกรดพรีเมียมกาดท่อเป็นคาร์บอนแท้ด้วยนะครับมาฟังเสียงท่อกันหน่อย สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นยังไงครับผม นะครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลยโอ้โหสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยเฉือนกระแทกด้านข้างนะฮะจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นแค่รอยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยนะครับยางหลังเต็มครับติดรถจากศูนย์ 14,000 กิโลเมตรแท้ท้ายสั้นแต่งนะครับนี่จาก 7 Speed นะครับพับเก็บได้ไฟท้ายเดิมบั้นท้ายเดิมสวยไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับผม ฝั่งซ้ายเนี่ยยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาเลยนะฮะ สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ ไม่มีคดไม่มีงอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับฝาวาล์วเดิมสวยไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวครับแฟริ่งฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยล้มรอยถลอกรอยแตกร้าวสติ๊กเกอร์เต็มนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ดูคอท่อนะครับใสๆหน้าเครื่องแห้งๆไม่มีหยดเยิ้มนะครับ กระบอกโช้คล่างนะครับไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยซ้ำฝั่งด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับ เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Honda CBR 650R ปี 2019 คันนี้ครับ 14,000 กิโล 229,000 บาทเท่านั้นราคาเบามากดาวน์เริ่มต้นเพียง 32,650 กิโลอ่ะ 32,650 บาทเท่านั้นครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าโอนครับใครหาอยู่นะต้องรีบมาจัดครับก่อนหมดโปรโมชั่นแล้วเจอกันครับพันใบพระราม 5 ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ